ในคลิปนี้นะครับอาจารย์ป้อมจะมาสอนวิธีการทำงานด้วยคำสั่ง group นะครับเป็น object นะซึ่งผมจะเรียกว่าการ assembly นะ assembly โอเค แบบนี้ครับเวลาเราทำขึ้นมาแล้วในโปรแกรม SketchUp นะทำ group ขึ้นมานะครับ group ซึ่ง group เนี่ยเราจะเรียกว่า object นะครับวัตถุ objects ซึ่ง object ตรงนี้นะครับ มันสามารถจะนำมาประกอบกันคือ object เนี่ยนะครับมันอาจจะมีหลายตัวก็ได้ object เนี่ยนะครับเติม s เข้าไปเนี่ยนะ มันมีหลายตัว ซึ่ง object หลายๆตัวเนี่ยมารวมกันเนี่ยมันมีหลักการที่เรียกว่า assembly เนี่ยตัวนี้เขาเรียก assembly คือ สิ่งที่มันโดยประกอบกันนะอย่างเช่นกรณีของเอาง่ายๆ รถยนต์หนึ่งคันเนี่ย เราเรียก object หนึ่งคันใช่ไหมแต่รถยนต์เนี่ยมันก็มีประตูหน้าต่างอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยซึ่งตรงเนี้ยมันคือเอาชิ้นส่วน object แต่ละตัวเนี่ยมา assembler กัน นะครับ assembler กันก็คือเอามาประกอบกันกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า assembly ภาษาอังกฤษมันอย่าสนใจอะไรเยอะรู้ไว้ใช่ว่า แต่ให้รู้ไว้ว่าเราเอามาประกอบกันนะครับโอเค เคลียร์นะดังนั้นเองเดี๋ยวเราจะมาทำสิ่งที่เรียกว่าเอา object ที่เป็นกรุ๊ปนี่แหละมาประกอบกัน ซึ่งสิ่งที่มันซับซ้อนเนี่ยในโปรแกรม SketchUp เนี่ยนะครับในการเอามาขึ้นโมเดลเนี่ยมันมีเยอะหลายตัวมาก ซึ่งผมก็คิดได้ว่ามันก็เป็นโครงหลังคาดีกว่า เวลาทำบ้านใช่ไหมสิ่งที่มันซับซ้อนที่ต้องประกอบกันมากที่สุดเนี่ยก็คือโครงหลังคา ซึ่งมันต้องมีการหมุนมีการตัดมีการต่อกัน ซึ่งเรามาดูกันว่า ขั้นพื้นฐานเนี่ยนะครับ โดยไม่ใช้เครื่องมือเสริมนะ ทำยังไงนะ Object Group ในการทำโครงหลังคา ถ้าเป็นมือโปรครับ ต้องรู้พื้นฐานก่อน ก่อนที่เราจะไปใช้ extension โน่นนี่นั่นนะ หลายคนที่ผมอยู่ในห้องเรียนนะครับ เก่งมากๆนะครับ ใช้ plugin เก่งมาก แต่ถ้าเจอปัญหาพื้นฐานเนี่ยทำไม่ได้ คลิปนี้ จะช่วยให้ทุกคนนะเข้าใจตรงนี้แล้วก็เดินหน้าสู่มืออาชีพนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยผมจะสร้างเสาขึ้นมาก่อน นะครับ กด R สี่เหลี่ยมนะ จุด2คอมมาจุด2แล้วก็ enter ไปดู Zero to Hero นะ ผมสอนละเอียดแล้วนะ พื้นฐานนะครับ ไปดูมาก่อนนะ ตรงนี้เป็นสำหรับคนต้องการ Go Pro มือโปรละ ถ้าใครไม่ดูมาก่อน นักเรียนคนไหนไม่ดูมาก่อน แล้วบอกว่า เฮ้ย ผมช้า ผมไม่เข้าใจเลย ก็เพราะพื้นฐานไม่แน่นนะครับ ฟุตบอลเนี่ยนะครับ อย่าเพิ่งสับขาหลอกนะ ถ้าดอกไม่ถึง100 ครั้ง อันนี้คือ basic ง่ายๆนะครับ นั่นอย่าพึ่งนะ พื้นฐานแน่นเนี่ยทำอะไรก็ได้ ไปดูพื้นฐานมาก่อน อ่ะ คลิกรัวครับเลือกทั้งหมด คลิกขวา ออกคำสั่ง make group จากนั้น copy ไปครับ 4 เมตรนะ 4 แล้วตามด้วย x นะครับ 4 คลิกแล้ว x นะ x อะไร x 3เลือกทั้งหมด m move C X 2นี่คือการ Copy ต่อเนื่องนะครับ อันนี้ basic อย่าเป็น Copy ตัวนะเสียเวลา โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะครับ เวลาทำงานเนี่ยให้เราเปิด Outliner Windows Default Tray Outliner นะครับ อันนี้สอนมาแล้วในคลิปที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้เราก็ได้ตัวนี้ อย่าลืมนะมันเป็นชื่อ group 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 นี้มันทำไม่ได้นะมันทำให้เราทำงานยากนะครับ เลือกทั้งหมด ไปที่คำสั่ง entity info นะครับ แล้วก็พิมพ์เลย แนะนำว่านะครับ ตั้งชื่อว่าอะไรที่มันเข้าใจง่ายตามแบบนะครับ อย่างเช่นกรณีนี้ก็อาจจะเป็น C1 เสา นะครับแล้วกดคลิกข้างนอกหนึ่งที outliner จะกลายเป็นเสาทั้งหมด แล้วตอนนี้เราได้เสาแล้ว ในขั้นตอนนี้นะครับ เราควรทำ tag ด้วย เพื่อใช้ในการเปิดปิดครับ tags นะครับเป็นที่ tags ครับ ก็กดบวก แต่คราวนี้ tags เนี่ยเราควรจะใส่โค้ดด้วย โค้ดก็คือรหัสที่เราจำความได้จำความได้ <laughs> ชื่อแปลกๆเอาจำได้ดีกว่าจำได้ว่ามันคืออะไรแล้วมัน search หาง่าย ปกติผมจะแยกเป็น S ก็คือ structural work ขีดนะครับ RC ย่อมาจาก reinforced concrete ก็คือคอนกรีตเสริมเหล็ก แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ ถ้าเป็นเสาก็คอลัมน์ก็ได้คอลัมน์แล้วก็ตั้งชื่อว่า C1 เข้าใจไหมครับ อย่างเงี้ยมันช่วยให้เราเข้าใจง่ายๆ เวลาเจอเฮ้ยอันนี้คือ tag อะไร แล้วเวลา search หามันจะง่าย มืออาชีพต้องทำแบบนี้นะครับ ไม่งั้นเหนื่อยนะครับ โอเค กดคลิก จากนั้นก็ย้ายครับ ในเวอร์ชันใหม่เนี่ย ถ้าเราใช้ Sketch เวอร์ชันใหม่นะครับ มันจะมีคำสั่งตรงนี้นะครับ นี่ color by tags ตรงนี้นะ กดตรงนี้ครับ แล้วก็เปลี่ยนสีได้เอาเป็นสีอะไร สีเหลือง กดโอเค จากนั้นครับ กดตรงนี้ ปุ่มนี้ครับ จิ้ม มันจะเปลี่ยนสีให้เราเลยต้องเลือกก่อนนะ เลือกตรงนี้ก่อน แล้วก็กดจิ้ม color by tag โอเค เรียบร้อยครับ อันนี้ color by tag นะ เมื่อกี้ลืมกด เข้าใจไหมครับ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าเนี่ย เราก็ใช้คำสั่งเดิมๆครับ ก็คือนี่ครับคำสั่ง tag ก็คือคลิกขวาตรงนี้ คลิกขวาตรงนี้นะ แล้วก็เปิด tags นะครับ ขึ้นมา ได้ละ เรียบร้อยนะ แล้วก็เลือกจึ๊บแล้วก็กด drop down menu แล้วแต่เราจะเลือกกันแล้วแต่เรา นะครับ เวอร์ชันใหม่มันก็เป็นแบบนี้แหละนะครับนะอันนี้เวอร์ชันเก่า โอเค ผมสอนมาแล้วนะในคลิปที่ผ่านมา โอเค ตอนนี้เสร็จแล้วครับ จบละแต่ถ้าผมเลือกทั้งหมดครับ แล้วก็ล็อกไว้ คลิกขวา แล้วก็ล็อก อะไรก็ตามที่เราใช้เป็น guideline หรือใช้ที่เราสร้างเสร็จแล้วอ่ะ แนะนำว่าล็อกนะ มันจะง่ายต่อการทำงาน ไม่เช่นนั้นเนี่ยเราจะเจอปัญหาคือเวลาเราเลือกอ่ะ มันจะกลายเป็นไปเลือกชิ้นงานที่เราไม่ต้องการด้วยครับ step ต่อไปครับ เราก็ต้องมาสร้างอาเสเดี๋ยวเราจะคลิปนี้จะทำอาเสเหล็กก่อนนะครับทำยังไงอาเสเหล็กทำยังไงนะครับ วิธีการก็คือว่าเราก็เริ่มต้นทำโปรไฟล์ขึ้นมาก่อนนะหน้าตัดเข้ามาก่อน ผมก็จะมาสเก็ตตรงนี้นะครับ กด R สี่เหลี่ยม คลิก นะครับ ปกติแล้วเนี่ยเราพิมพ์ได้เลยนะว่าจะต้องการขนาดเหล็กเท่าไหร่ครับ เราต้องการเหล็กขนาดนะครับ 25 mm 125 mm ขอย้ำนะครับว่าไม่ต้องเสียเวลาทำ0จุดเท่าไหร่ก็ได้ SketchUp ถ้าใส่ mm เนี่ยมันคือมิลลิเมตรจากนั้นกด enter ถ้าเราใส่พิมพ์ผิดเห็นไหมครับ มันก็จะแปลกๆใช่ไหมเห็นไหมเอาใหม่ 25 mm 125 mm อ๋อมันคือ 50 mm ครับ 50 mm 125 mm สังเกตนะครับว่าผมสามารถพิมพ์ใหม่ได้เรื่อยๆ ถ้าผมพิมพ์ผิด SketchUp เนี่ยมันกลับได้เรียบร้อยเสร็จนะครับ จากนั้นนะครับเราก็กด T tape 20 mm ดึงลงมาครับ อันนี้คือส่วนที่เป็นเหล็กนะครับ มันจะมีตรงนี้นะ ตามผมเลยนะ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ไม่มีอะไรเยอะ 20 มิล ดึงลงมา ดึงลงมานะครับ ดึงลงมา 20 มิลสองข้าง จากนั้นกด F offset ครับ คลิกดันเข้าไป เหล็กหนา 3.2 มิลพิมพ์ 3.2 mm แล้วก็ enter แค่นี้เองครับ ได้แล้ว นะครับ ระวังให้ดีดินสอนะ ดินสอเนี่ยห้ามย้ายนะ เพราะถ้าดินสอย้ายมาจากอยู่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย นะครับ มันจะกลายเป็นชิ้นงานนี้ที่เราสร้างเนี่ยจะกลายเป็นอยู่ layer นี้เลยนะ tag ตรงนี้เลยนะ ห้ามนะ ผมบอกถ้าใครติดตามผมตลอดนะผมบอกห้ามนะ ห้ามย้ายดินสอเด็ดขาด error ได้เลยนั่นเองเนี่ยแนะนำว่าอย่าย้ายสร้าง object ก่อนแล้วค่อยย้ายนะครับ โอเค จากนั้นผมก็กด R สี่เหลี่ยม แปะลงไปตรงร่องนี้ เพื่ออะไร เพื่อกด eraser ตัว ลบครับ ตัว E ลบ เห็นไหมครับ เราก็จะได้หน้าตัดของเหล็กตัว C ขึ้นมา กด pivot pull ครับ ดึงออกมาแบบนี้ เรียบร้อยครับ นี่คือเหล็กตัว C ละอยู่ใน tag 0เห็นไหมครับ เอาละตอนนี้เราก็ต้องมา make group นะครับ เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนนี้นะครับ เราอาจจะย้าย layer ก่อนก็ได้ หรือไม่ย้าย layer ก็ได้ หรือตั้งชื่อก็ได้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเวลาเราตัดต่อเหล็กครับ เหล็กเนี่ยมันจะโดนทำลาย attribute ในส่วนนี้ไปเลย ดังนั้นจำให้ดีนะครับว่าถ้าเราต้องการตัดต่อเหล็กด้วยกรุ๊ปเนี่ย ถ้าเราใส่ attribute ไว้ก่อน หรือใส่ข้อมูลไว้ก่อนอย่างเช่น tag หรือชื่อเนี่ย สุดท้ายแล้วมันก็จะโดนทำลาย โอเค หลายคนไม่เข้าใจ ลองดู ผมกด tag S ขีด R S R S เนี่ยย่อมาจาก loop structure นะครับ ดังนั้นเองเนี่ยไม่ใช่ RC นะครับ ผมก็จะกดตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น RC RC นะครับ แล้วก็ C 125คูณ50คูณ20คูณ3.2 enter เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว เห็นไหมครับ อันนี้ก็ตามนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป แต่จริงๆไม่จำเป็นก็ได้นะ แล้วแต่เราจะเลือกผมก็เลือกตรงนี้ ให้อยู่ในอาเซ มันก็เปลี่ยนสีแล้ว ถ้าสีไม่ชอบครับ กดเปลี่ยนสี Easy and fun นะ เห็นไหมครับว่า ถ้าเราทำงานเป็นอ่ะมันสนุก เห็นไหมครับ อย่างขั้นตอนแบบมือโปรมันทำอย่างนี้แหละ กดจับมุมนี้นะ มุมนี้ มุมนี้ มาวางไว้กึ่งกลางของเสา เห็นไหมครับ เนี่ย เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือเหล็ก อาเซ วางกึ่งกลางของเสาที่มุมนี้นะครับ จากนั้นมาเราต้องการ mirror มันครับ แล้วก็ copy ตรงนี้มา เนี่ยครับ ในเวอร์ชันเก่าเนี่ยนะครับ ให้เราคลิกขวานะ ออกคำสั่ง flip นะครับมีคำว่า flip อยู่ แต่เวอร์ชันใหม่เนี่ยดีกว่านะ กดตรงนี้ปุ๊บ แล้วออกคำสั่งตรงนี้ครับ มันจะมีคำสั่งตรงนี้เรียกว่านะครับ flip นะ เนี่ย flip กด 1 2 3 คลิก มันจะมีให้กดว่าจะ flip ตามแนวแกนอะไร อันนี้กระแดงเนาะ กด 1 2 3 คลิกชึบเห็นไหม flip เลย อันนี้ basic นะครับ โอ้โห ง่ายมากๆ โอเค เสร็จครับ เรียบร้อย จากนั้นเราก็เลือกทั้งหมดครับ กดคำสั่ง S scale ดึงทั้งหมดพร้อมกันนะ ปุ๊บมา ลากมาตรงนี้ เลือกทั้งหมดครับ Copy ไปครับ ฝั่งนี้มันห่างเท่าไหร่ 4 4 8 Copy มา Control พิมพ์เลยครับ 8 ถูกไหม เรารู้ว่ามันคือ 8 <laughs> อันนี้มันรู้อยู่แล้วนะ ง่ายๆ โอเค จากนั้นมาครับ กดเลือกทั้งหมด ลากจากขวามาซ้าย กด Q rotate นะครับ ก็หมุนผ่านตรงไหน ตรงไหนก็ได้ครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราย้ายเอา ก็ด้านบนนี้ ถ้าเราอยากจะล็อกแกนนะครับ ให้มันหมุนรอบแกนน้ำเงินนะ สอนแล้วนะครับ ใน Zero to Hero คือกดคีย์บอร์ดนะ ซ้ายเขียวขวาแดงบนน้ำเงิน ซ้ายเขียวขวาแดงบนน้ำเงิน อย่าเพิ่งกดคลิกนะ วางไว้ก่อนนะ ภาษาอังกฤษเรียก hold over นะ วางไว้ข้างบนก่อน อย่าเพิ่งคลิกนะ ซ้ายเขียวขวาแดงบนน้ำเงินกดคีย์บอร์ดขึ้น บนน้ำเงิน คลิกครั้งที่หนึ่ง คลิกครั้งที่สองแล้วก็หมุน จากนั้นกด Ctrl หนึ่งที เห็นไหมครับ ถ้าใครไปดู Zero to Hero ก่อนนะ จะเข้าใจนะ อันนี้ก็เสร็จแล้วครับ จากนั้นเราก็จับที่มุมนี้ มาไว้ที่มุมนี้ นี่ครับ เรียบร้อย ต่อไป S scale ดึงเข้าไป ไว้ตรงนี้ก่อน snap ตรงนี้เรียบร้อยครับ ถ้าเราทำงานแล้วในเวลาซูมเข้าซูมออกเนี่ย มันบึ๊บวับบึ๊บวับนะ แล้วมันเฮ้ยมันเหมือนยากนะ เพราะว่า field of view ของโปรแกรมเนี่ยมันมากเกินไปทำให้เราไม่สามารถจะซูมเข้าไปใกล้ได้ อันนี้เจอในหลายคนนะครับ ที่มีทำโมเดลขนาดใหญ่นะ แล้วก็ทำงานเล็กๆนะครับ ผมสอนหลายครั้งแล้วนะว่าให้เรากดคำสั่งซูม ตรงนี้นะครับคำสั่งซูม หรือกดตัว Z นะครับกดซูมปุ๊บเนี่ย มันจะมีคำว่า field of view อยู่บริเวณนี้ อันนี้คือ 35 ใช่ไหม ถ้ามันทำงานเล็กๆอ่ะอาเสที่มันเล็กถูกไหมจุดตัดเนี่ยเราก็อาจจะปรับให้มันเล็กลงครับ อ่ะ15 ไป enter ตอนนี้เวลาเราซูมเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้น อันนี้เป็น trick มือโปรนะ ที่ผมบอกเลยว่าต้องใช้ในซีรีส์นี้ของ SketchUniverCity เนี่ยจะพาทุกคนเข้าสู่มืออาชีพ ติดตามอาจารย์ป้อมนะครับ คลิปนี้นี่บอกเลยว่าจะช่วยให้ทุกคน อ๋อ อย่างนี้เอง อ๋อ อย่างนี้เองนะ โปรเขาทำงานกันยังไง นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็เสร็จแล้ว แล้วก็ copy ไปครับ นี่ฝั่งนี้ M move เท่าไหร่ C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  32 ก็ 12 ครับ แล้ว enter แค่นี้ครับ ก็เสร็จแล้ว เอาละ ต่อไปครับ เรามาเรียนรู้วิธีการเข้ามุมเหล็กครับ ตรงนี้มันจะ เข้ามุมกันนะ โดนตัดนะครับ ใน SketchUp เนี่ยนะครับ ใน SketchUp เนี่ยนะครับ ใน SketchUp เนี่ย ถ้าเรานะ ออกคำสั่งนะครับ ตัดเนี่ยทำยังไง เอาละครับ ดูนะวิธีการตัดนะ อันนี้ solid นะครับ ไปดู Zero to Hero ก็สอนมาแล้วนะครับ วิธีการคือกดนี่ตรงนี้ครับ มันจะมีคำสั่งตรงนี้ครับคำสั่งใหม่นะ เรียกว่า rotate rectangle หลายคนไม่รู้นะ อันนี้บอกไว้ก่อน หลายคนไม่รู้นะครับ rotate rectangle นะ ดูนะคลิกตรงนี้นะจึ๊บ กดจุดนี้ กดจุดนี้ จากนั้นยกขึ้นเลยครับ ตามแกนน้ำเงินครับ เนี่ย ยกขึ้นเลย เนี่ยยกขึ้นตามแกนน้ำเงินครับ เนี่ยจึ๊บ เรียบร้อย เสร็จเลยดูทีนะ ลบนะ กด rotate rectangle กดจุดที่หนึ่ง กดจุดที่สอง จากนั้นยกขึ้นครับ เนี่ยกดคีย์บอร์ดขึ้นก็ได้ ล็อกแกนน้ำเงินก็ได้ กดคีย์บอร์ดขึ้นล็อก เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว เนี่ยครึ่งพอดี จากนั้นกด P push pull ครับ ดึงมาฝั่งนี้ เพื่อให้มันหุ้มเหล็กด้านนี้ทั้งหมดครับ ด้านนี้ เนี่ยเหล็กด้านนี้ครับ มันจะวิ่งมาด้านนี้ ไอ้กล่องนี้ต้องตัดด้านนี้ให้หมดนะครับ ต่อไปอีกฝั่งหนึ่งครับ make group นะ คลิกรัวๆครับ คลิกขวา make group สังเกตนะครับว่าไอ้กล่องเนี้ยคลิกขวา entity info เนี่ย ไอ้กล่องเนี้ยมันต้องเป็น solid นะ และเหล็กต้องมีปริมาตรนะครับ มันถึงตัดได้นะครับ นี่ระวังให้ดีนะ เนี่ยตัดได้หมด จากนั้น copy ตรงนี้มาครับ มุมนี้ นี่ครับ เรียบร้อย เสร็จแล้ว เอาละ การตัดก็ง่ายมากครับ เราก็ใช้เครื่องมือ solid ครับ นี่ solid tool อ่ะ คลิกขวานะ solid tool นะครับ นี่ solid tool ถูกไหมครับ ไปดู zero to hero นะ นี่เรา advanced แล้วนะครับ เอาละ แล้วก็ตัดยังไง ก็กดนี่ครับ solid นะ จึ๊บนะครับ กล่องนี้ 1 ตัด 2 นี่ครับ เห็นไหมครับ สังเกตนะสีแท็กหายไปเห็นไหมครับ มันโดนทำลาย แล้วตัดอีกทีครับเนี่ย trim 2 เห็นไหมครับ ถ้าลบตัวนี้ออกไปจะเห็นว่า เนี่ยเห็นไหมครับ เหล็กมันโดนตัดไปแล้ว เช่นเดียวกันครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน กด trim ครับ 1 trim 2 แล้วก็ 2 แล้วตอนนี้ลบตัวนี้ทิ้งไปครับ เห็นไหมครับ เหล็กก็จะโดนเข้าแบบนี้ แล้ว attribute ทั้งหมดโดนทำลายทิ้งเลยนะ ชื่อกลายเป็น different ละ แล้วแท็กก็หายไป อันนี้คือ basic ของ SketchUp นะครับแหมไม่ค่อยดีนะ ซึ่งนั่นแหละครับ เดี๋ยวอนาคตนะครับ จะต้องเรียนรู้การใช้ extension ช่วยตรงนี้ แต่โอเค พื้นฐานแน่นไว้ก่อนก็ได้เปรียบ เอาละผมทำเร็วๆเลยนะ เมื่อกี้ผมทำให้ดูแบบช้าๆ slow นะ มือโปรทำได้เลยครับทุกคนครับ ดูคลิปนี้ กด rotate rectangle ครับ คลิก คลิก ยกขึ้นตามแกนน้ำเงิน นี่ครับ เห็นไหม push pull คลิกรัว make group ทำให้ดูครับเรียบร้อยเสร็จเห็นไหมครับถ้าเราเข้าใจหลักการทำงานแต่แล้วมันก็เอาคำสั่งตัด trim 1 trim 2อ้าวอย่างนี้ใช่ไหมครับไม่ได้นะ ยาวไม่ถึง undo Ctrl Z นะครับ เข้าไปข้างในครับ push pull ออกมาให้เกินนะอย่าลืมนะ พลาดอันนี้เหมือนกัน 1 trim 2นะครับ trim 2เลือกใหม่ครับ1 trim 2 trim 2ลบทิ้งเลยครับ เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวก่อน แปลก นะเดี๋ยวมาดูกันเกิดอะไรขึ้น1จึ๊บ จึ๊บเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอดูก่อน ฝีตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งครับผมพลาดอะไรไม่รู้โม้ไปเรื่อยแล้วก็ทำไปเรื่อยไม่เป็นไรครับ trim กดผิดก็ไม่เป็นไรครับความผิดพลาดเป็นเรื่องปกติครับอย่าคิดอะไรเยอะ นะครับ คนที่ไม่เคยทำผิดคือคนไม่ทำอะไรครับ อ่ะโอเคเสร็จ นะครับตรงนี้เสร็จละ โอเค จริงนะครับ อ่ะทำให้ดูได้คือจริงๆก็ mirror ก็ได้แต่ผมคิดว่ามันไม่เป็นการฝึกฝนเนาะทุกคนก็จะถ้าใครจะ mirror ก็ได้คือตอนนี้ไอ้เหล็กตรงนี้โดนตัดแล้วเห็นไหม จริงๆเราก็ mirror ได้ นะครับ mirror ได้เนี่ยไอ้ฝั่งนี้มันตัดถูกแล้วใช่ไหมก็ถ้าไม่อยากเสียเวลาก็ลบตัวทิ้งไปก็ได้ แล้วก็ mirror นี่ครับ mirror การ mirror เนี่ยผมแนะนำว่าเวอร์ชันใหม่ทำแบบนี้นะ ให้เราลากเส้นตรงนี้ กึ่งกลางของบ้าน จากนั้นทำ face ขึ้นมาอันหนึ่ง คือไม่ค่อยมีคนสอนกันเรื่องนี้ SketchUp อ่ะเนี่ยนี่คือ face นะ กดตรงนี้นะครับ กด mirror ต้องเวอร์ชันใหม่เท่านั้นนะ เนี่ยกด flip นะ mirror หรือ flip นะ flip แล้วกดตรงนี้ครับแปะ กด control หนึ่งที่ เพื่อ mirror 1 2 3คือ mirror แบบบวกกันนะคือถ้าเราไม่กด control เนี่ยมันจะการเป็นการ move จึ๊บเห็นไหมครับแค่นี้ มันก็ได้ละมุมนี้เราก็ไม่ต้องตัดละไม่ต้องเสียเวลาตัด พอได้ไหมครับมันก็ตัดได้ตัดมุมเดียวก็พอ ที่ในการฝั่งนี้ก็ได้ครับถ้าเราแบบอยากประหยัดเวลา คือแล้วก็กด face ตัวนี้ขึ้นมาอันหนึ่ง นี่ครับกดตรงนี้นะ แล้วคำสั่ง flip ตรงนี้ครับ control หนึ่งทีเพื่อ copy เรียบร้อยตอนนี้เราก็จะได้เนี่ย เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็ตัดด้านเดียวก็พอครับไม่ต้องเสียเวลานี่ก็ตัดตรงนี้ นะก็ลองไปประยุกต์ดูนะครับนะนี่ ยกขึ้น ปึ๊บเห็นไหมครับแล้วก็ตอนนี้ก็ตัดด้านเดียวพอด้านไหนด้านนี้ เนี่ย จริงจริงๆ copy กล่องก็ได้นะ มีเลือกกล่องก็ได้ก็กดจึ๊บ จึ๊บตอนนี้เราก็เสร็จละไม่ต้องเสียเวลา ทำให้ดูเลยครับทีเดียว rotate rectangle นะครับ พื้นฐานต้องมีนะถ้าไม่มีพื้นฐานเนี่ยเสียดายนะครับเนี่ย ตัดด้านนี้ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราอยู่ในมหาลัยเรามีวิธีการที่เป็นปลั๊กอินช่วยนะครับจะเร็วกว่านี้แต่เบื้องต้นก็คือเอางี้ก่อนถ้าเราพื้นฐานไม่แน่นเนี่ย นะครับ เดี๋ยวก็ ไม่ work อะนะครับเรียบร้อยละเสร็จ เรียบร้อยครับเห็นไหม คลิกรัวครับ delete คลิกรัวครับแล้วก็ delete เห็นไหมครับเนี่ยนี่คือการทำงานได้ละ จากนั้นเราก็ copy ตรงนี้มาครับอาเสเอาตัวหลักก่อน copy มา อ่ะ4 เมตรใช่ไหมพิมพ์ 4 enter แล้วตอนนี้ครับ ไอ้เหล็กเนี่ยมันโดนตัวนี้ขวางอยู่ใช่ไหม เนี่ยครับ เนี่ยมันก็ต้องมีการตัดอีก วิธีการตัดก็คือออกของตัดจริงๆผมควร copy มาก่อนแต่แรกนะแต่ผมไม่ควรตัดนะครับอันนี้คืออย่างเงี้ยคือพลาดจริงๆผมควร copy มาก่อนซะแต่ไม่เป็นไรครับแล้วก็ตัดเอา trim นะครับ1 trim 2 trim 2แต่ตัวเนี้ยมันจะมีเศษ ตัวนี้มีเศษอยู่เห็นไหมครับ เราอาจจะใช้คำสั่ง trim ต่อก็ได้ trim escape นะ ดู zero zero นะ ตัด เรียบร้อยครับอันนี้ก็ตัดเสร็จแล้ว ก็เข้าไปดูข้างในครับเราไปคลิกเข้าไปข้างในกด N เห็นไหมครับ Hide rest of model N N สอนแล้วนะครับไปดูนะอ่ะลบตัวนี้ทิ้งไปครับคลิกรัวครับ delete โอเค เห็นไหมครับทุกคนเข้าใจหลักการไหมเนี่ย1ตัด2ตัด2เข้าไปข้างในครับคลิกรัวครับเนี่ย delete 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 ฝั่งนี้มีไหมคลิกรัวครับ delete delete ฝั่งนี้มีไหม โอเค จริงๆอ่ะสเกลเอาง่ายกว่านะ ต้องบอกให้ก่อนว่าหลายคนบอกจะป้อมทำไมทำยากจังไม่เป็นไร พลาดมาแล้วนะครับพลาดมาแล้ว ไม่มีปัญหาอะไร <laughs> นะเทคนิคมันมีนะอ่ะสมมติกรณีนี้เราก็อยากจะเอาเหล็กตัวนี้หมุนใช่ไหม วิธีการคือเราก็หมุนได้เลยนะครับเนี่ยหมุนเนี่ยหมุนแล้วก็กด Q rotate ตัวไหนก็ได้ครับตรงนี้เลือก2ตัวนี้นะ กดชิปค้างแล้วเลือก2ตัวนี้กด Q rotate นะจับตัวนี้ คลิก rotate นะตัว Q นะแล้วก็หมุน Ctrl 1ที่ copy แล้วพิมพ์90องศา ไปดูนะ 0 0 สอนแล้ว นี่ นะอีกทีอ่ะหลายคนที่ยังงงนะว่ามือโปรทำยังไงกด Q rotate คลิก คลิก Control 90 องศา พิมพ์ 90 Enter เรียบร้อย จากนั้นเราก็เอาเหล็กตัวนี้มาต่อ นี่ครับ มาต่อ ซึ่งแน่นอนจุดที่มันต่อก็คือ center ตรงนี้ พื้นเนี่ยครับเนี่ย ต่อ นี่ มันเอ็กซเรย์ได้ยุคนี้เวอร์ชันนี้ไม่ยุคนี้นะมันง่ายอ่ะกดตัวนี้จิ้มเห็นไหมครับง่ายไหมกด S scale scale ก็ได้ครับปุ๊บมาแปะ ที่มุมนี้ เรียบร้อยเสร็จแล้วอ๋อลืมไป แค่นี้พอ S scale เห็นไหมครับว่า เนี่ย smooth ไหมถ้าเราเข้าใจหลักการพื้นฐานเนี่ย จากนั้น copy ต่อมันเท่าไหร่ครับห่างกันกี่เมตร4เมตรใช่ไหมก็4ครับเห็นไหมครับปึ๊บนี่ เลือกทั้งหมดตรงนี้ shift ค้างไว้แล้วก็เนี่ยกด Ctrl ค้างไว้เลือก นะ shift ก็ได้ Ctrl ก็ได้ครับ จากนั้นมาก็ จริงๆ shift ไม่ได้นะกดตรงนี้ปุ๊บ กดถ้ากด shift ค้างไว้ ได้เหมือนกันลืมไปผมไม่ซ้ำตัวเก่าไง <laughs> กด C Enter เรียบร้อยครับและตอนนี้ครับเราก็จะได้อะเสเหล็ก ขึ้นมาแล้วครับ และตอนนี้ครับถ้าเรามาดู entity info นะ เอา outliner ก็ได้เราดู outliner ก่อน เห็นไหมครับว่า C เนี่ยมันโดนล็อกไปแล้วแต่ตรงนี้กลายเป็น different หมดเลย อันนี้เราก็งานเข้าแล้วครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่ให้เขา เลือกทั้งหมดครับ นะแล้วก็ ตั้งชื่อครับ entity info ข้อดีของ group คือมันตั้งชื่อทั้งหมดพร้อมกันได้ครับ แล้วก็บอกไปเลยว่า อะเซ นะครับแล้วก็คั่นกลางตรงนี้นิดนึง อยู่ตรงขออยู่ตรงประมาณ ขอขวดนะ ข้างบนนะ ข้างบนคำสั่ง enter นิดนึงนะครับดูดีนะ โอเค ดูดีอันนี้คำสั่งแล้วแต่เราจะเลือกแล้วกันอย่าเสียเวลาครับนะอย่าคิดอะไรเยอะแค่พิมพ์ชื่อใช่ก็เป็น C C 125คูณ50คูณ20คูณ 3.2 นะครับได้แล้วอาเซผมก็เลือกตรงนี้ครับ copy มา Ctrl C ต่อไปไปที่ tag ครับ บวก tag tag มีแล้วนี่ก็ entity info ตรงนี้ได้เลยครับ drop down menu ครับ อาเซ เรียบร้อยสีก็เปลี่ยนแล้วและตอนนี้ครับเราก็ได้อาเซขึ้นมาซึ่งเนี่ยครับเห็นไหม สังเกตนะครับว่าเหล็กของเราวิ่งตามแกนเขียวนะ เห็นไหมครับเหล็กของเราวิ่งตามแกนเขียวนะ ทุกตัวครับเหล็กของเราวิ่งตามแกนเขียว ดังนั้นเองเนี่ยการที่เราจะหาความยาวอาเสเนี่ยมันก็ง่ายถูกไหมเพราะว่าอย่างที่บอกไว้ครับว่าถ้าเราทำแกนตรงกันน่ะ ข้อดีคือเราสามารถจะวัดความยาวเหล็กได้ วัดยังไงดูนะ ไฟล์ generate report ดูนะครับ เนี่ยมือโปรมันทำงานอย่างนี้แหละ นะ edit จากนั้นนะครับ ถ้าต้องการถอดแค่อาเสเลือกอาเสก่อน จะได้ออกคำสั่ง current selection choose filter นะ ก็คือเลือก current current ก็คือปัจจุบันนี้ selection ก็คือสิ่งที่เราเลือกในปัจจุบันนี้ ส่วน component nesting level เดี๋ยวเราเรียนนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรียนแน่ อันนี้เราออกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเรียนนะครับ ผมสัญญาว่าผมจะสอนให้ละเอียดเลยใน SketchUnivercity นะ เก่งกับผมอ่ะผมให้เลยเดี๋ยวผมปล่อยของให้หมดเลยว่า สิ่งที่ผมรู้ทั้งหมดมันจะถูกปล่อยในที่นี่นะครับ SketchUnivercity ครับ จากนั้นนะครับเราก็มาเลือกสิ่งที่ต้องการ report ซึ่งแน่นอนเมื่อกี้คือแกนเขียวก็คือแกน y ถูกไหมเลน y ก็เลน y นะครับ จากนั้นมาต้องการ name ใช่ไหม entity name ครับ entity name ก็ดึงลงมา ก็เรียงได้นี่เรียงได้ entity name อ่ะอย่างนี้ entity name จำนวนแล้วก็ len z โอเค ตามนี้นะครับ จากนั้นมาเลือกทศนิยมครับ เลือกหน่วยไม่เปลี่ยนนะ กด run report เมื่อ run แล้วเห็นไหมครับ มันจะบอกว่ามีเหล็ก 18 ชิ้น แล้วก็ยาวเท่าไหร่นะครับโอ้ไม่ใช่ len z ดิ go back ก่อน โทษทีครับ ไม่ใช่ len z ดึง len y ดึงใหม่ครับ ดึงกลับมาดึงมาใหม่ได้กดอีกทีครับ run report เห็นไหมครับ สังเกตได้ว่าถ้าแบบนี้ครับ เหล็กมันก็จะบอกว่ามีกี่อัน อย่างเงี้ยมันเสียเวลา มันเสียเวลาครับเงี้ยมันต้องมานั่งดูว่าเหล็กมีกี่อันใช่ไหมเนี่ยมันเรียงอย่างนี้ เอาใหม่ go back ให้เราดึงเลน y ออกมาครับ ให้ group by ระยะ เราจะได้รู้ว่าเป็นเหล็กแต่ละอันมีระยะเท่าไหร่ เนี่ยดึงขึ้นมาแบบนี้นะครับ ลองเล่นเองไม่ยากนะครับ run report ตอนนี้มันก็จะบอกว่าเรามีอะไรบ้าง ตอนนี้มันเรียงผิดใช่ไหมครับ เอาความยาวมา go back แล้วก็ อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้ เพราะว่าเราเรียงตามนี้เราลองดึงมาก็ได้ ลองเล่นเลยก็ได้เราเป็น entity description ไว้ข้างล่างไม่มี len y quantity ก่อนแล้ว len y ลองรันดู เห็นไหมครับ อันนี้ก็ quantity นะครับ quantity เท่าไหร่ 11.9 12 12.1 คือต้องบอกไว้ก่อนตรงนี้มันอย่าคิดอะไรเยอะนะ เพราะว่าเราตัดเนี่ยบางทีเราไม่ได้แบ่งตามเหล็กจริงอ่ะ เออเหล็กมันไม่มีหรอกนะไอ้12 11อะไรพวกเนี้ย <laughs> นึกออกไหมครับมันไม่มีนะ คือต้องบอกว่ามันไม่มี เข้าใจไหมครับทุกคน ก็จริงๆ เราสนใจแค่ sum total เนาะแล้วก็อย่าคิดอะไรเยอะครับเราก็อาจจะอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ sum total ก็ได้ดึงมาตรงนี้ครับ คืออย่าคิดอะไรเยอะนะลองเล่นไม่ยากเนี่ย แล้วก็ตามนี้ครับ แล้วก็กด run ก่อนนะอ๋อลืม select ลืม select run report อ่ะอย่างนี้ครับ ให้เรากดตรงนี้ครับ ตรง len y เนี่ย ให้เรากด total sum ซะ กด accept นะครับ ตรงนี้นะกด total sum run report เรียบร้อยครับ เหล็กต้องการ 135.4 มี 18 ท่อน เข้าใจไหมครับทุกคน เนี่ยเราปรับได้อย่างเงี้ยครับเล่น y ลองเล่นดูครับไม่ยากนี่ เล่นเองเลือก set of content sub total up run report เห็นไหมครับ ก็บอกว่ามี 18 ท่อนแล้วมีความยาวเท่าไหร่บ้าง เห็นไหมครับเนี่ย อย่างเงี้ย get ไหมทุกคน เนี่ย ตรงนี้ลอง run ดู เล่นเองครับเนี่ย ไม่ยากเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ย แล้วคราวนี้มันจะบอกวงเล็บด้วยว่า มีกี่ท่อนด้วย อย่างนี้ก็สั่งตัดได้ถูกไหมครับ ลองเล่นเองนะ อ่ะ เดี๋ยวยังไง จริงๆ generate report ตรงนี้มัน work นะ แต่มันก็ใช้งานลำบากยุ่งยาก จริงๆมี plugin หลายตัวช่วย แต่ลองเล่นเองตรงนี้ ไม่ยากนะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงมีซีรีส์ generate report อยู่นะครับ ให้ทุกคนเรียนรู้ต่อใน SketchUniverCity อยู่แล้วในขั้น advanced ขึ้น แต่เบื้องต้นตอนนี้เราเข้าใจไหมว่าการทำงานเป็นแบบนี้ โอเค ตอนนี้เราก็ได้แล้วเห็นไหมครับ ทำโมเดลเสร็จ present งานไม่พอ แถมยังสามารถได้ปริมาณวัสดุด้วยนะ อย่างนี้แหละเขาเรียกว่าโปรครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปครับ เราจะมาเรียนรู้วิธีการทำที่ซับซ้อนขึ้นครับ ในการทำโครงหลังคานะ ในส่วนที่เป็นดั้งแล้วก็อาเส ทำยังไง อย่าพลาดนะครับ